สวัสดีค่ะ วันนี้น้องฝนจะพามาดู จะพาไปเบิง จะพาไปแล การทำขนมครกของยายของน้องฝนนะครับ อยู่ปัตตานีครับ ไปน้องฝนไปเร็ว ไปข้างในครัวเร็ว เร็ว มา อันนี้ก็ห้องน้องฝนนะ ดูนี่ครับ ศิษย์พี่ยังไม่ตื่นนะครับ ศิษย์พี่ ฟ้าเลย เอื้อยฟ้า ภาษาอีสานเอื้อยฟ้า ไป ตืดมาแล้วครับ ช่องสายลมมาแล้วครับ ช่องสายลม ให้ลม อมอีหยังอยู่ครับ มันเพิ่มความสว่างใน
ขนมครก
ขนมครกสดๆร้อนๆนะครับ ไหนครับ ชี้หน่อยครับ ตืด <laughs> นี่ กินหอนๆเลยครับ จดๆหอนๆ อันนี้ที่ทำแล้วนะครับ ข้างล่าง น้องฝน ชิมเลย เป็นพรีเซนเตอร์หน่อย นี่กินร้อนๆเลย
ทีเดียวขึ้นเลยนะ เรา
เอาร้อนๆ
ขึ้นนะ
ดู
เอาชิมชิม โอ้นี่ โอ้ เข้าปากเลย น้องฝนการันตียกนิ้วให้ยายหน่อยเลย ครับ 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 พอแล้วครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ